สวัสดีครับเพื่อนๆผมจากช่องเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็มา ทำคลิปเกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะใครที่ อยากทำแบบง่ายๆนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งจะเจอเหมือนกันนะผมอันนี้คือผม ที่สวนผมอ่ะมันมีพวกอันนี้ปลูกผักผมปลูกผักไว้เนาะแล้วมันมีพวกตั๊กแตนเยอะวันนั้นผมก็เลย จับที่อยู่ใน ตะข่ายครับสีฟ้าๆนะครับจับออกมาแล้วเอามาใส่น้ำไว้นะผมก็จะให้ก็ เอามาทิ้งไว้นะผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะทำจะทำไอ้สังเคราะห์แสงหรอกคือ เอามาทำแล้วก็ทิ้งไว้แล้วพอดีมันมันดันกลายเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมานะผมนะครับเชื้อเนี่ยครับ ทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันเองนะใช้เป็นตั๊กแตนจับตั๊กแตนมามาใส่นะผม ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่วัตถุดิบไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรอย่างงี้ก็ถ้ามีตะกตรงตั๊กแตนจับได้ก็ ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัวสิบตัวอะไรเงี้ยก็เอามาใส่ขวดไว้นะผมก็ ทำเป็นหัวเชื้อได้นะผม ใครที่ต้องการอยากจะได้หัวเชื้ออะไรเงี้ยก็เอาไปแล้วก็ไปทำตามสูตรแล้วก็เอาหัวเชื้อนี่ไปใส่มันจะมันก็จะทำให้เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไวขึ้นนะครับผมใครเพื่อนๆคนไหนอยากจะไม่รู้ว่าเอ้ยจะเอาหัวเชื้อแบบ จากไหนดีอะไรดีอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เนาะอาจเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่คิดอยากจะลองทำดูนะผมอันนี้ผมก็ลองอีก นะผมลองอีกขวดนึงนะผมเนี่ยผมก็ไปจับมาแล้ว ก็ได้ประมาณหกเจ็ดตัวแปดตัวครับผมก็เดี๋ยวเอาจะมาทิ้งไว้ก็ทิ้งผมก็ทิ้งไว้กลางแดดเลยนะผมมาตั้งไว้เฉยเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อว่ากี่วันมันถึงจะแดงแต่อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันมันมันก็แดงแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยผมก็ตั้งไว้อาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่งประมาณนั้นเจ็ดวัน มันก็เริ่มแดงแล้วอันนี้ผมเดี๋ยวผมก็ตั้งไว้นี่ครับผมวันนี้วันที่ อืม วันเสาร์ที่ยี่สิบนะครับผมมีนาคมนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวก็เรามาดูกันว่ากี่วันมันมันถึงจะแดงนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆก็เราเอา ประสบการณ์นะครับผมที่ เจอโดยบังเอิญมาแชร์กันนะเผื่อมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่คิดอยากจะทำหัวเชื้อนะครับจุดจุลินทรีย์เนาะ เอาไว้ใช้รดน้ำผักรดต้นมงต้นไม้รด ผลไม้ได้เนาะ ก็ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยเนาะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับผมเป็นกำลังใจให้หน่อยเพราะว่าผมก็ เกษตรมือใหม่ครับผมก็ทำเรียนรู้ไปเรื่อยนะครับผมไม่เคยทำสวนเหมือนกันเนาะ มีความคิดอะไรดีก็เข้ามาแชร์มาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับผม ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับนะผมครับสวัสดีครับ